กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Por Practice นะครับเย้ นะครับวันนี้ผมก็จะ มา ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ การใส่เฝือกนะครับ ซึ่งหาดูได้ยากมากนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่ค่อนข้างมีสาระนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าใส่เฝือกอะไรกันนะครับ ใส่เฝือกนี้นะครับก็คือ Hip spica cast นะครับ ก็คือเป็นการพันเฝือกตั้งแต่ระดับอกนะครับ แล้วก็ลงไปที่ขาเลยนะครับ ซึ่งในเคสนี้นะครับ ผู้ป่วยเนี่ยอายุ ขวบนะครับ แล้วก็มีการหักที่บริเวณ right femur นะฮะ ก็คือ หักที่บริเวณ กระดูกต้นขานะครับ ซึ่งข้างขวานะครับ ซึ่งเป็นการหักแบบ sharp นะ ก็คือหักแบบ หักแบบทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อยู่ในเกณฑ์ข้อบ่งชี้นะครับของการใส่ Hip spica นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับขั้นตอนคร่าวๆการเตรียมของอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ ได้เรียนรู้นะครับ พร้อมกันเพราะว่าผมก็นานๆเจอเคสเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องเตรียม cast นะครับ ซึ่งจะเป็นม้วนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ กะขนาดให้พอดีกับผู้ป่วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ นำมาวางไว้หลายๆแผ่นเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นชั้นแบบนี้นะฮะ พับไปพับมานะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความหนานะครับของ cast นะครับ แล้วก็เราก็จะวัดตั้งแต่ต้นขาด้านขวาบริเวณที่หักนะครับ แล้วก็ต้นขาด้านซ้ายนะครับ แล้วก็วัดที่บริเวณหน้าอกนะฮะ เพื่อที่จะ ดูโดยรอบนะครับว่าเราสามารถพันได้ไหมนะครับ
อ่าใช่พอดีฮุก อืม นี่นาล่างเรียบร้อยแล้ว ทีนี้สไปก้า อืมลองเล็ก เอ พี ด้านหลังจะยาว
อันนี้ นี่เลยเอานี่ด้านหลัง
นะมีสแลบลองเล็กสแลบอืม
อ่า บนกับหลังนะ
นะครับหลังมันยาวว่า อืมเนี่ยยาวว่าหนึ่งนิ้ว
เอามันต้องคุ้มเท้ากันนะ
อ่าครับทีนี้สไปก้า คือควายไปควายมาข้างบน มันก็ประมาณอันนี้ได้ ควายไปควายมา สี่ชิ้น
พอดีป๊อก
มีฝีมือนามี่นะ
แกรู้แล้วคิดว่าไงพอดีป๊อก
อ่า
ไอ้ไอ้เสื้อปานอยู่แต่ส่วนนู้นนะ มันเหมือนแน่
อยู่นั่งอยู่
นั่นเลยเห็นแล้ว
ไม่ไม่ไม่ลืมดิอ่ะ
เริ่มแล้ว ก็ไม่เร่งไปยืนอยู่
ให้พี่ปานอ่ะ
ปีอุ๊
อ๋อไม่รู้นะ
เฮ้ยมาเลยนี้
อันนี้คือตรงไหนนะ
สไปก้า
อ๋อไว้ทำไฟอ่ะ
ควาย
อืม
เหนือสองข้างสัตว์เอากับสี่ชิ้น
อืม
อืม ก็จะเล่นมาได้นี่มาโม่เลย
ไว้ชายสามนิ้วเนี่ยนั่นมันปูนไม่มีแล้วยึดตัวหน้า อืม เสร็จ ไปก้าแล้ว
อันนี้คือสไปก้าไปนะอันนั้น
อืม ลองดูสแลบอันนี้
ลองเล็กสแลบ
เอพี หน้าหลัง
เอพีหน้าหลัง
อันนี้พันตัวหนึ่งหนึ่งรอบใช่ไหมหนึ่งชั้นแล้วก็วางสไปก้า เสร็จแล้วนี่ลองเลขแคท พันหลังคา
อืม
พันสั้นพันตัว น่าจะได้แล้ว มีเพื่อ หยุดวิ่ง ไอ อืมอย่างอยู่ไหม อืมใส่ติ๋งนั่นแล้วซาลาเปาหน่อย อืมนาย เด็กตัวกระเปี้ยงหมูเปาเด็กใหญ่กว่านี้
ตอนนี้นะครับก็อยู่ขั้นตอนการทำ
อืมทำนิ้วเลยได้ครับอืม
ผ้าให้นูนๆนะครับ เพื่อที่จะ เอาไว้รองบริเวณท้องของผู้ป่วยนะครับ
อันนี้เราไว้ใส่รองข้างหน้า
ป้องกันไม่ให้แบบ
กันซาลาเปา
เวลา
พันเฟื่องอะไรเด็กจะได้
อ่า
เฝือกนะครับเวลาไอเวลาจามเวลาร้องไห้นะครับ
พุงอองได้ ท่านเด็ก
มันจะไปกดทับนะครับ มันจะไปโดนบริเวณท้องบริเวณหน้าอกนะครับ ทำให้ ผู้ป่วยรู้สึกอึดอัดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาอะไรที่แบบนุ่มๆนะครับเพื่อที่จะรองท้องเอาไว้นะ
จะได้ไหม ทีนี้ดึง
ไม่ให้เฝือกเนี่ยไปกดผู้ป่วยนะครับ
ตัดทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกซอยนี่ก่อน
อืม
ต่อหัว ตัด ตัดนี้
มาบีบตรงเลย
อ่าโอเค ตอนนี้
ให้ใจในท้องกินข้าวได้มา ทำไมร้องเลยคุณอัดเนนผันเฟือกเนน
อันนี้ก็จะเป็นเตียงสำหรับไว้รองรับผู้ป่วยนะครับ เมื่อที่ ผู้ป่วยเนี่ยดมยาเสร็จเรียบร้อยนะ ก็จะเอาผู้ป่วยเนี่ย มารองไว้บริเวณไม้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ
นี่อยู่บนได้อยู่ข้างได้
เป็นที่ดามขานะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกึ่งกลางนะครับ ให้ไว้ให้ก้นเนี่ยอยู่ปลายไม้เลยนะครับ แล้วก็ขาทั้งสองข้างเนี่ยก็จับคนละฝั่งกันนะครับ เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็ ดมยาสลบนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถใส่เฝือกได้เลยนะครับ โดยที่ฝั่งที่หักนะครับ แพทย์ก็จะเป็นคน reduction นะครับ เพื่อที่จะให้กระดูกเข้ากันนะครับ
กดได้อยู่นานจัง
อาจารย์พี่ชอบถามลองอ่านดู
มา
Hip spica cast with S M มันก็แบบเป็น ischemia มันปวดท้องอะ
สูตรนี้เอามาจากไหนวะ ใครจองเลยอ่ะ
อ่ะทีนี้เฝือกพร้อม
นำแสดงโดยพี่มี่
ไปล้างรอบ เตือน นี่ตื้อมันหาเท้ากับหม้อ
เอาพี่ไม่ต้อง
อ่ะลองชิม มีด้านล่าง ด้านล่าง ไป เป็นแรก แรกแรก ไม่ม้วน อืม ยากไหม ทำงานอะไรมาเรา